คุณผู้ดูที่ใช้ Tesla กำลังมีปัญหาใบปัดน้ำฝนคลืดคลาดแบบนี้หรือเปล่า หรือใบปัดน้ำฝนฝืดเอี๊ยดแบบนี้ ถ้ามีปัญหาใบปัดฝืดแบบที่ว่าผมแนะนำให้เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนรถ Tesla ไปพร้อมกันครับ ก่อนจะไปเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนกันนะครับ ตรงนี้ผมขอเริ่มที่ขนาดของใบปัดน้ำฝนของโมเดล 3 กับโมเดล Y เป็นคนละขนาดกันนะครับ ตอนซื้อดูกันให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวซื้อผิดโดยของตัวของโมเดล 3 เนี่ยจะเป็นคู่ไซส์เนี่ยขนาด 19 บวก 26 นิ้ว รวมถึงตัวของ Highland ก็เป็นขนาดนี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นโมเดล Y เนี่ยจะเป็นขนาด 20 บวก 26 นิ้วนะครับ ตรงนี้ใบปัดน้ำฝนยี่ห้อไหนที่ถูกใจเนี่ยเลือกได้ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ตัวคลิปล็อกนะครับตรงก้านใบปัดน้ำฝนของ Tesla เนี่ยตรงเนี้ยดูนิดนึงว่าที่เราจะซื้อเนี่ยมันใช่ตัวล็อกแบบเดียวกับที่ใส่เข้าไปใน Tesla ได้หรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมเลือกซื้อดูนะครับ ตรงนี้ผมเข้าใจว่าตัวของคลิปล็อกตัวของก้านใบปัดน้ำฝนของ Tesla เนี่ยจะเป็นตัวล็อกเดียวกับรถ BM กับรถ Benz นะครับ ตรงนี้ก็ตอนเลือกดูกันให้ดีๆนะครับ อย่างผมซื้อตัวของ Valeo เนี่ยตรงที่เป็นตัวคลิปล็อกเนี่ยตรงนี้เขาก็จะบอกว่าของ Tesla เนี่ยก็จะเป็นแบบที่เป็น Type B เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าดูตามรูปเขาก็จะระบุเลยว่าเป็นแบบเดียวกับตัวของ BMW กับ Mercedes-Benz ครับ วิธีเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนของ Tesla ก็ง่ายมากครับ เริ่มต้นเนี่ยคือให้เราแตะไปที่ตัวของไอคอนรูปรถที่มุมล่างขวาของหน้าจอเพื่อเข้า setting ใหญ่ แล้วเราก็เลื่อนไปหาตัวของเมนูที่ชื่อว่าบริการหรือ Service ครับ จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปที่คำสั่งโหมดบริการที่ปัดน้ำฝน พอเราแตะไปที่โหมดบริการที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงนี้ตัวของก้านใบปัดน้ำฝนที่กระจกหน้ารถเนี่ยจะโยกขึ้นมาครับทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะถอดตัวของก้านใบปัดน้ำฝนอันเดิมออกนะครับ แนะนำว่าให้มีผ้าสักผืนหนึ่งมารองตัวของที่ปัดน้ำฝนไว้นะครับ เพราะว่าจังหวะที่เราถอดใบปัดน้ำฝนเดิมออกเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่เราถอดออกเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อาจจะวางตัวก้านที่เป็นของแข็งเนี่ยลงไปที่กระจกครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเผลอวางแรงไปเนี่ยก็อาจจะทำให้กระจกหน้ารถมีรอยได้ครับ ยังไงซะหาผ้ามารองก้านใบปัดน้ำฝนตอนที่ถอดเปลี่ยนไว้สักนิดนึงครับ จังหวะถอดเปลี่ยนนะครับก็เอาผ้าเนี่ยรองไว้ที่ตัวของก้านนะครับใบปัดน้ำฝนแล้วก็ทำการกดไปที่ตัวของสลักล็อกของเดิม แล้วก็สไลด์ออกมาได้เลยครับตรงนี้ครับตามที่ผมทำให้ดูเนี่ยตรงนี้ง่ายมากครับพอถอดออกมาเสร็จปุ๊บก็มันก็จะเป็นตัวของก้านใบปัดยางอ่อนๆใช่ไหมครับแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปได้เลยครับซึ่งของใหม่อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้ผมใช้ตัวของ Valeo นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เลยครับไปลองดูว่าเราชอบตัวของก้านใบปัดน้ำฝนยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนมีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยตรงนี้ก็ตามสะดวกครับอย่างผมอย่างที่บอกไปเนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวของคลิปล็อกเนี่ยของ Valeo เนี่ยที่เขาบอกว่ามันเป็นตัวของ Type B นะครับตรงนี้ก็พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะคลิกเข้าไปพอดีกับตัวของที่ล็อกก้านใบปัดน้ำฝนพอดีเลยครับเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนอีกอันหนึ่งก็ทำแบบเดียวกันครับก็คือแนะนำว่าให้เอาตัวของผ้าเนี่ยรองไว้ก่อนแล้วเราก็เอื้อมไปถอดเปลี่ยนตัวของก้านใบปัดน้ำฝนของเดิมแล้วก็ ใส่ของใหม่เข้าไปแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพอเราใส่ใบปัดน้ำฝนทั้ง2อันเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเข้าไปที่รถครับแตะที่ปุ่มโหมดบริการที่ปัดน้ำฝนครับเพื่อที่ให้ออกจากโหมดการเปลี่ยนตัวใบปัดน้ำฝนนะครับเพื่อให้ตัวของก้านใบปัดน้ำฝนเนี่ยมันลงมาพร้อมอยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไหนๆก็เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนแล้วเนี่ยทีเนี้ยมาเติมน้ำยาล้างกระจกหน้าไปด้วยเลยแล้วกันครับ สำหรับน้ำยาล้างกระจกหน้ารถนะครับผมคิดว่ากว่าเราจะได้เปลี่ยนเนี่ยก็คงเป็นแบบเดียวกันก็คือเห็นว่ามีการแจ้งเตือนมาที่หน้าจอรถนะครับว่าน้ำยาล้างกระจกหน้าเหลือน้อยนะครับเวลาที่เตือนว่าเหลือน้อยเนี่ยตรงนี้จะสามารถกดฉีดตัวของทำความสะอาดกระจกหน้ารถเนี่ยได้อีกประมาณสัก10 ครั้งถึงประมาณสัก15 ครั้งโดยประมาณนะครับตรงนี้ก็ถ้าเหลือน้อยก็คือยังใช้ได้อยู่อีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้แต่คือให้รีบเติมได้เนี่ยก็จะดีที่สุดครับทีนี้มาถึงการเติมน้ำยาเช็ดกระจกหน้ารถนะครับให้เราเปิดที่ฝากระโปรงหน้าของรถครับเราจะแตะจากที่หน้าจอในรถก็ได้จะแตะเปิดจากในแอปก็ได้ตรงนี้ก็ตามสะดวกครับพอเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าภายในตรงบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีแค่ตัวของฝาปิดสีดำๆอันเดียวที่เป็นช่องใส่น้ำยาเช็ดกระจกหน้ารถครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวของโมเดล 3 Highland นะครับตรงนี้ฝามันจะอยู่เยื้องลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ให้สังเกตกันดีๆนะครับส่วนน้ำยาทำความสะอาดตรงนี้ก็ตามสะดวกนะครับจะสะดวกเติมเป็นน้ำเปล่าก็ได้หรือจะเติมเป็นน้ำยาทำความสะอาดแบบที่มันผสมเสร็จมาแล้วก็ได้ครับอย่างในวิดีโอเนี่ยตอนที่ผมถ่ายไว้เนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมหรือประมาณ6เดือนที่แล้วเนี่ยก็คือผมใช้เป็นน้ำยาที่มันผสมเสร็จมาแล้วของยี่ห้อรถ Mitsubishi ครับตรงนี้ก็ ขวดหนึ่งประมาณ90 บาทช่องใส่น้ำยาของ Tesla เนี่ยตามคู่มือระบุว่าของโมเดล 3 ถังความจุ 3.2 ลิตรแล้วก็โมเดล Y ถังความจุ 4.5 ลิตรโดยตัวน้ำยาทำความสะอาดกระจกรถของยี่ห้อรถ Mitsubishi นะครับจะเป็นแบบที่เจือจางพร้อมใช้งานมาแล้วที่มีสีฟ้าอ่อนๆตามที่เห็นกันอยู่นี้นะครับส่วนล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งซื้อน้ำยาทำความสะอาดกระจกแบบเข้มข้นมาลองใช้งานครับซึ่งตรงนี้ผมซื้อของยี่ห้อ Liqui Moly ครับผสมน้ำอัตราส่วน1ต่อ100ครับหมายความว่าถ้าตัวของถังความจุที่3 ลิตรของ Tesla เนี่ยเราจะใช้ตัวของน้ำยาเนี่ยที่ประมาณสัก 25 ถึงประมาณ 30 มิลลิลิตรเท่านั้นเองครับเท่ากับว่าขวดเนี่ยของ Liqui Moly ที่เป็นน้ำยาเข้มข้นขนาด 250 มิลลิลิตรเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ 8-10 ครั้งครับ สำหรับการเติมน้ำหรือน้ำยาทำความสะอาดกระจกเข้าไปที่ถังเก็บน้ำยาที่หน้ารถนะครับตรงนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับจากที่ผมทำไปครั้งหนึ่งตามที่เห็นในวิดีโอตั้งแต่เดือนมกราคมถ้าคิดว่ายังมีน้ำยาของเดิมนอนก้นอยู่นะครับตรงนี้ตอนที่จังหวะเติมตัวของน้ำยาของใหม่เข้าไปเนี่ยให้เตรียมตัวของน้ำยาหรือตัวน้ำเนี่ยไว้ที่ประมาณสัก 2-2.5 ลิตรก็ได้ครับในเบื้องต้นค่อยๆเติมไปครับ ตอนที่ผมเติมไปเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยก็คือผมก็ไม่ได้เตรียมใจครับก็คือจังหวะตอนที่เทขวดที่3เนี่ยที่มันขวดละลิตรขวดละลิตรเนี่ยเราก็กะว่าโอเคน่าจะหมดขวดที่3พอดีแต่ปรากฏว่าพอเทขวดที่3ไปประมาณแค่ครึ่งขวดครับตรงนี้ตัวของน้ำยาเนี่ยมันก็เอ่อล้นออกมาครับตรงนี้ก็ให้ระวังระวังกันนิดนึงครับตอนที่จังหวะว่าเอ๊ะน่าจะประมาณสัก2ลิตรแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็ค่อยๆรินตัวของน้ำยาลงไปเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ล้นนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือมีตัวของกระบอกเทของเหลวนะครับเพื่อที่ว่าตอนจังหวะเทถ้าเราไม่มีเราก็จะต้องเล็งๆนิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้ตัวน้ำยาเนี่ยมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับแล้วก็เตรียมผ้าไว้เช็ดๆรอบๆบริเวณที่เราเติมนิดนึงเผื่อว่ามันกระเด็นขึ้นมาหรือมันเอ่อล้นลงมาเนี่ยจะได้เอาผ้าเช็ดได้เสร็จเรียบร้อยครับถึงตรงนี้เราก็เปลี่ยนใบปัดน้ำฝนพร้อมกับเติมน้ำยาทำความสะอาดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Tesla แล้วก็ถึงจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนแล้วก็เติมน้ำยาเช็ดทำความสะอาดกระจกครับ